แอบซ่อน supansa ก่อนเร็ว แอบซ่อนแอบซ่อน วิ่งหนี supansa ครับ แอบซ่อนแล้ว มาแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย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  พ่อวิ่งหนีหนูเหรอพ่อเฮ้ยจ้า จ้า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  supansa ดีใจมากครับวันนี้ เจอคุณพ่อนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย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 วิ่งแล้วเอ้ย เฮ้ยปวดแล้วเอ้ยเฮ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 ้ย จับไม่ได้อะไรไม่ทันเลย นู่นเสียงอะไรนู่น เสียงใครเปิดอะไรนู่น หึมหำหึมหำอยู่นั่นนะ ไปเร็วไปเร็วไปดูหน่อยเร็ว ไปดูไปดูไปดู มาดูมาดูมาดูเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ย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  กินหญ้าก่อนค่ะ supansa บอกว่าขอกินหญ้าก่อนนะครับพ่อ เย้ดีใจจังเลยคุณพ่อกลับมาแล้วคุณพ่อจะกลับมาจากแห่งานแล้วเนี่ย ได้วิ่งเที่ยวแล้วค่ะแม่แม่ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ ลบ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  ลบเร็วลบเร็ว พรรษามาแล้วครับ ลบ supansa นะครับผม อ่า ใครทำอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย Supansa ไปแล้วเอ้ยเฮ้ยไปดูหน่อยสิใครทำอะไรเนี่ยไป ไปดูเร็วตามไปดูหน่อยเร็ว ใครทำอะไรดัง เสียงดังจังเลยเนี่ยฮะ มีคนมาขโมยตัดหญ้าเราหรือเปล่าไปดูสิ supansa นะครับ สายตรวจนะครับ นี่คือช้างสายตรวจ กลัวโจรขโมยตัดหญ้าหรือเปล่า เฮ้ย ใครทำอะไรตรงนี้เนี่ย จับกุมก่อน จับกุมจับกุม อ่าช้างสายตรวจมาแล้ว อ่า ช้างสายตรวจช้างสายตรวจ ใครมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยช้างสายตรวจมาแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยช้างสายตรวจนะเนี่ย อ่ะ ช่วยช่วยช่วย จะช่วยกินเลยจะมาช่วย <laughs> ช่วยยกหญ้าเหรอ ว้ายช้างสายตรวจ <laughs> ดัก <laughs> โอ้ยอะไรอย่างงี้นี่ มาทำอะไรเนี่ยมาป่วนแล้วเนี่ย เนี่ยช้างสายตรวจนะเนี่ย อ่าช้างสายตรวจนะคะ ไปก่อนนะ ไปก่อนไปก่อน วิ่งหนีแล้วพ่อวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนี Supansa ก่อนแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนี ซ่อนก่อน แอบซ่อนก่อน แอบซ่อน Supansa ก่อน วิ่งหนีวิ่งหนี แอบซ่อน Supansa ก่อนเร็ว แอบซ่อนแอบซ่อน วิ่งหนี Supansa ครับ แอบซ่อนแล้ว เออ มาแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย พ่อวิ่งหนีหนูเหรอพ่อเฮ้ยจ้า จ้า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  พ่ออยู่นี่จ้า อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ เล่นเลยนะคะเล่นเลย เล่นเลยสวนหญ้าของหนูค่ะเล่นเลยค่ะ เล่นเลยลูกกินหญ้าเลย อ่ากินหญ้าเลยกินหญ้าเลย <coughs> ความสุขของ Supansa นะครับ ได้อยู่ใกล้พ่อนะครับ อืม เราสนุกกันมากเลย เก่งมากเลย เก่ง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  กินหญ้าชิวๆเลยค่ะ อ่า ไปค่ำแล้วกลับบ้านกันเร็ว มามามา กลับบ้านกันกลับบ้านกันเร็ว ลูกสาวกลับบ้านลูกข้าเร็ว กลับบ้านนะคะพ่อกลับบ้านก่อนเด้อค่ำแล้วนี่ พาลูกสาวมาเดินเที่ยวนะครับ แอบ แอบซ่อนก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้าจ้าจ้ารอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ หางกอดไหมคะ อ่า ว้ายดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วหางดึงไปแล้ว หางกอดไหมคะหางกอดไหม หางกอดก่อนแล้ว หางกอดหางกอดหางกอด หางกอดค่ะหางกอด ว้าย หางกอดไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงพ่อไปแล้วค่ะ จะไปไหนคะไปบ้านนั่นเหรอ ไปบ้านเหรอคะ รถมารถมารถมา หลบรถก่อนหลบรถก่อนรถมารถมา รถมารถมา รถมาเฮ้ยรถมาเฮ้ย เฮ้ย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  ไปแย่งหญ้าเขา เฮ้ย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  อย่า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  ไปแย่งหญ้าเขาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย น้องชิ้นน้องชิ้นไว้จ้ะน้อง ยัดจ้าทีเลยน้อง พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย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 เจ็ดขวบแล้วครับเจ็ดขวบแล้ว เออเออเออไปแย่งหญ้าเขานี่มานี่เร็ว เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเลย ไปแล้วไปแล้วเออ เออ เออ แย่งหญ้าเขาครับ โอ้นี่ดื้อมากเลยฮะ มีการขโมยแย่งหญ้าด้วย คุณพ่อกลับมาจากโคราชนะครับรีบพามาวิ่ง เที่ยวเล่นเลยฮะ วันนี้ หลบรถเด้อ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อช่วยพ่อเร็วช่วยพ่อเร็วช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหน่อย ช่วยพ่อหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยพ่อเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเออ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  เออเออเออ ไปไปหากับปู่กับย่าหน่อยไป ไปหาปู่กับย่าหน่อยไป ไปหาปู่กับย่าหน่อยไป ไปหาปู่กับย่าหน่อยไปมา มา อ่า ปู่กับย่าอยู่ไหนคะเนี่ย ปู่กับย่าอยู่ไหนเนี่ย ปู่กับย่าอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วหาปู่กับย่าเร็วมา มาหาปู่กับย่าเร็วหาพึ่งเร็ว
หาปูเลย
นี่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 มาเร็ว
ไปหาปูเลยไป
หาปู่กับย่าเร็วมาเร็วเออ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  เออเออหาปู่กับย่าเร็ว
มานี่มานี่ละมานี่
ไปไปไป
มีอะไรกินเลย
ปู่กับย่าเร็ว
มีอะไรกินเลย
อ่าหาปู่กับย่าหน่อย ไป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  ไป จะไปกินกล้วยกับแม่ไหมล่ะ
โตเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า เออช่วยพ่อด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้มันห่วงพ่อมันไทยวะ
ช่วยด้วยโอ้
มันห่วงพ่อมันไทยวะ
โอ้
ฮะมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไทยวะ
ช่วยด้วยโอ้
ฮะ
ปู่
ฮะ
ปู่ทำพ่อหนู
ห่วงพ่อมันไทยวะ
เออเออเออ
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
โอ้รักรักรัก รักแรงรักแรง อ้าวสนุกมากเลยวันนี้มาเร็ว โอ้
นี่นี่นี่
มีกล้วยเดี๋ยวเอากล้วยกับแม่เร็วนี่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เร็ว
เอ้ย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 จัดการพ่อก่อนนี่จัดการพ่อก่อนวะ มันเป็นอะไรนี่
อ่ะ เออกล้วยแม่ไป กล้วยนะกล้วยกล้วยกล้วย ขอบคุณกล้วยจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ขอบคุณคุณพี่นันทนานะคะ กล้วยสิบถุงนะคะ
อ่า กล้วยสิบถุงเลยเหรอครับ
อีกห้าถุงนะคะอยู่ตรง
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เอามาฝากน้องๆนะคะบ้านช้างสี
อ๋อนี่นะครับผม ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับผม
supansa หยุดกินแล้วไปกินกองใหญ่แล้วหนู
นี่ เอาเอาให้กินอีกเร็ว
นี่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 สาสา
ไปไปไป
ให้ปูกันด้วยให้ปูกันด้วย
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับกล้วยหวานๆนะครับผม จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้
มันเอาจีน่าบ้านนะไอ้ส้ม
ไอ้หุ้ยต้นให้เนาะ <laughs> ตายวุ่น เอา อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งกล้วยมาให้นะครับ supansa ทั้งกล้วยทั้งมันแก้วนะครับผม ก็จะขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
ไม่ฟังปู่หรอก ปู่ดื้อปู่แกล้งพ่อ
สวัสดีครับเร็ว
ไม่เอาหนูไม่เอา หนูไม่เชื่อปู่เลยอ่า หนูไม่เชื่อปู่หรอกบ๊ายบายครับสวัสดีครับ